สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญที่ผมรับซื้อมานะครับจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับกล่องเล็กๆเนี่ยนะฮะผมประเมินไปหกร้อยบาทนะครับนะครับมาจากนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับเป็นคุณนะครับ วิทยาศรีนันท์เนี่ยนะฮะอยู่ที่อะไรเนี่ยฮะเจ็ดนะครับสามวาเนี่ยนะฮะ ถนนสามวานะครับกรุงเทพมหานครนะฮะที่ส่งมาขออนุญาตปิดเบอร์โทรศัพท์นะนะครับเพื่อนะครับอ่าเพื่อเป็นการให้เกียรติพี่เขานะครับนี่ครับผมโอนไปเรียบร้อยนะครับเนี่ย ผมโอนให้พี่เขาไปละนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ไปรับเงินในบัญชีของพี่ได้เลยนะครับขอบคุณที่ส่งมานะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เหมือนที่ผมวางอยู่เนี่ยที่พี่เขาส่งมาเนี่ยจะขายได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแค่เหรียญนะครับสิบบาทนะครับของ อ่านะครับเรียกว่าสมเด็จย่านะครับในรัชกาลที่เก้าแบบนี้ถ้าเป็นหัวตรงแบบนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเกิดว่ามีแค่เหรียญเดียวนะแต่ถ้าเป็นหัวกลับเนี่ยรับซื้อเลยแต่ของคุณพี่เขาส่งมามีหลายเหรียญนะนะครับเนี่ยฮะขออนุญาตนะครับจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ฮะ พี่เขาส่งมานะครับมีเหรียญนะครับ คุดหนึ่งบาทนะครับราคาหกร้อยมีอะไรบ้างนะครับมีคุดหนึ่งบาทเนี่ยเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับหนึ่งเหรียญนะครับอย่างนี้ก็ขายได้ แล้วก็มีมีในส่วนของเหรียญสตางค์รูสตางค์รูที่ซื้อนะครับแพงสุดนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นในเรื่องของหนึ่งสตางค์ทองแดงเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของรศหนึ่งสามสองรองลงมาก็เป็นพศสองสี่หกสี่นะครับที่เราซื้อในราคาที่สูงขึ้นหน่อยนะครับที่เหลือก็เหรียญละห้าบาทนะครับแต่ถ้าสตางค์ของคุณไม่มีรูอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะขายได้ในราคาหลักพันนะครับขึ้นอยู่ว่านะครับของคุณจะเจอแบบไหนนั่นเองครับในเรื่องของสตางค์รูถ้ามีเยอะๆผมก็รับหมดนะฮะมีเท่าไหร่รับหมดจะเป็นสิบสตางค์ห้าสตางค์ยี่สิบสตางค์ถ้าเป็นรูแบบนี้นะครับยกเว้นที่เป็นดีบุกนะ นะครับที่เหลือผมรับให้หมดเลยนะครับถ้าใครมีเยอะๆก็ส่งมาขายได้นะฮะส่งภาพมาประเมินราคาได้เลยนับมาได้เลยนะครับแต่ราคาไม่ได้สูงนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ประมาณห้าบาทนะครับใหม่ๆหน่อยก็สิบบาทสิบห้าบาทก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับนี่ฮะพี่เขาก็ส่งมานะครับเป็นเหรียญเก่านี่ก็ห้าสตางค์อย่างนี้นะครับเป็นเล็กๆอย่างนี้ผมก็ซื้อให้พี่เขานะครับนี่ฮะซื้อมานะครับก็ชุดหนึ่งก็ประมาณหกร้อยบาทแล้วก็มีมีเนี่ยฮะมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยฮะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่พี่เขาส่งมา ขออนุญาตนะครับ เหรียญรุ่นนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่านะครับเหรียญที่ ผมนะครับจะแนะนำก็คือมีทั้งแบบนะครับมีราคากับไม่มีราคานะเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ด้านหน้าเป็นนะครับเรียกว่านะครับอ่า อ่ามหาวชิราวุธนะครับหรือว่าสยามินอย่างนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้มีปลอมด้วยนะเพื่อนๆนะนะครับมีทั้งแบบ ของแท้ของปลอมนะครับของแท้ก็จะดูง่ายๆหน่อยดูคมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่ฮะขอบเฟืองจะเป็นแบบนี้ถ้าของแท้นะถ้าของปลอมเนี่ยนะครับก็จะดูออกเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับสังกะสีเนี่ยนะครับเป็นบวมๆเหรียญบวมๆอย่างนี้นะฮะความคมความที่เป็นธรรมชาติเนี่ยจะไม่มี เหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่ด้วยกันหลายราคานะครับเพื่อนๆครับจำให้ดีนะถ้าพลิกหลังกลับมานะครับเป็นช้างสามเศียรถ้าเป็นของแท้นะครับผมจะได้เรื่องในเรื่องของพศที่หายากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีนะครับสองสี่หกหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นสภาพแบบนี้แพงแน่ นะครับที่แน่ๆมีแน่ สี่พัน นะครับถ้าเกิดว่าแบบสภาพอย่างนี้นะผิวลุ้งๆสวยๆอย่างนี้มี สี่พัน แน่นอนถ้าเป็นสองสี่หกหนึ่งนะครับรองลงมาก็จะเป็น สองสี่ห้าเจ็ดนะครับที่ราคาสูงหน่อยรองลงมาอีกก็เป็นสองสี่ห้าหกนะครับนะฮะในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญช้างแบบนี้นะครับนี่ครับนะฮะถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้นะครับถ้าจะซื้อกันจริงๆนะครับถ้าคุณต้องมีอย่างนี้นะฮะนะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้นิดๆหน่อยๆอย่างนี้ก็ขายได้เป็นเงินเป็นทองนะครับหกร้อยบาทนะครับมอบให้คุณพี่นะครับก็สามารถที่จะนะครับไปดูนะครับในส่วนของนะครับเงินในบัญชีของท่านได้เลยนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีของมีราคากับของราคาน้อยๆมาปะปนกันอย่างนี้เราก็ประเมินให้นะครับสามารถติดต่อขายได้ครับที่นี่ฮะนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสองช่องทางนะครับยิง คิว อาร์ Code ก็ได้หรือว่านะครับจะ add ไลน์ ไอ ดี ถ้า ไลน์ ไอ ดี นะครับยังไงก็ขอแนะนำนะครับอย่าลืมใส่ at ด้านหน้าด้วยแล้วกันนะครับเป็น ไลน์ใหม่ add ใหม่นะฮะตอนนี้ติดต่อได้แค่สองช่องทางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ add ไลน์เก่าๆไว้รบกวน add ไลน์ใหม่ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ส่งภาพมาประเมินราคาจำนวนมหาศาลนะครับตรงไหนที่มีราคาผมประเมินกลับทันทีนะครับหน้าที่อ่านข้อความแต่ถ้านะครับอ่านแล้วไม่มีการประเมินกลับนั้นคือไม่ตรงที่เรารับซื้อขอแนะนำทุกคนเนี่ยนะครับตั้งอกตั้งใจดูรายละเอียดของคลิปให้ดีๆนะครับแบบไหนมีราคาแบบไหนไม่มีราคาเหรียญรุ่นเดียวกันแต่มีราคากับไม่มีราคาธนบัตรเช่นกันนะครับรุ่นเดียวกันมีแบบมีราคาและไม่มีราคานะครับเพราะฉะนั้นศึกษาคลิปให้ดีก่อนส่งประเมินราคาดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับใครที่นะครับชื่นชอบข้อมูลนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับเราจะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับรวดเร็วทันใจไปกับ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนซื้อจริงเรารับจริงนะครับขอให้คุณมีจริงครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ